ระดับ C ไม่ใช่เหรอ
ใช่แข็งแกร่งจริง
งั้นนะ
ฮะ
ไม่ใช่ว่าสัตว์ประหลาดนั่นไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นหรือเปล่า
แต่ว่ามีฮีโร่เสร็จมันไปตั้งเยอะนะ
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าฮีโร่อ่อนแอกันหมดอะสิ
แต่ว่า ก็จริงสัตว์ประหลาดตัวนั้นดูอ่อนแอตอนที่เขาจัดการ
แถมนั่นแค่ฮีโร่ระดับ C ตายเพราะการโจมตีทีเดียวเลยนะ แล้วฮีโร่ที่แพ้ไปก่อนหน้านี้จะว่ายังไง เรียกตัวเองว่าระดับ A ระดับ S ได้เหรอ ตำแหน่งไม่มีความหมายอะไรเลยหรือไงอะ
นี่พอได้แล้ว พวกเขาเสี่ยงชีวิตเพื่อเรานะ
เสี่ยงชีวิตเหรอ ใครก็ทำได้ไม่ใช่หรือไง คนที่กำจัดสัตว์ประหลาดน่ะคือฮีโร่ แต่ครั้งนี้จบด้วยดีคงไม่เป็นไร น่าเบื่อที่มีแต่พวกฮีโร่ธรรมดาโผล่มาทำอะไรไม่ได้แต่ก็พยายามจะช่วย ถ้าจะเรียกตัวเองว่าฮีโร่ก็ต้อง
เฮ้ยแกน่ะหุบปากสักทีได้ไหมฮะ
จะมาโมโหฉันทำไมกันล่ะเนี่ย สมาคมฮีโร่ได้รับเงินบริจาคจากพวกเราไม่ใช่เหรอตราบใดที่เราจ่ายเงิน พวกมันก็ต้องคอยปกป้องเราอยู่แล้วที่จริงครั้งนี้ เจ้าโล้นนั่นน่ะเป็นคนจัดการคนเดียวทั้งหมดเลยฮีโร่คนอื่นก็ตายแบบเปล่าประโยชน์ ไม่ว่าใครโผล่มา ก็ช่วยถ่วงเวลาได้ทั้งนั้นแหละ สุดท้ายแล้วฮีโร่คนอื่นๆ ก็ไม่ได้ทำอะไรให้สมกับเป็นฮีโร่เลย
บอกให้หยุดไงเล่า ตอนนี้เราก็รอดแล้ว แค่นั้นก็พอแล้วเนี่ย
ใช่สิ
หัวเราะมา
โอ้ โชคดีจริง ๆ เพราะฮีโร่คนอื่นช่วยถอนแรงของเจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ย ฉันก็เลยจัดการมันได้ง่าย ๆ แบบเนี้ย ดีจริง ๆ ที่มาช้า ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยอะแต่ได้ผลงานทั้งหมดนี่ นี่พวกแกเนี่ยเอาไปพูดให้ดีล่ะ คนที่จัดการสัตว์ประหลาดนั่นน่ะก็คือฉันคนนี้ ใครไปเล่าว่าที่จัดการได้เพราะว่ามาสายแล้วก็ ฉันจะอัดให้หมดเลย
เออนี่หมายความว่าไงอะสัตว์ประหลาดอ่อนแออย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ นั่นไซตามะนี่
ไซตามะเหรอ
ฮีโร่จากเมืองแซดที่เขาบอกว่าขี้โกงคะแนนยังไงล่ะ
เหรอขี้โกงอ่ะ
ที่จู่ๆก็เข้ามาแล้วก็เลื่อนขั้นได้เร็วมากอย่างนั้นใช่ไหมอะฮะ
น่าสงสัยอยู่นะ
นี่พวกแกน่ะ
หืม
ไปดูแลพวกฮีโร่ที่บาดเจ็บให้ดีๆด้วยล่ะ ถ้ามีใครตายคงมีปัญหาแน่ ฉันจะไปแย่งผลงานของพวกมันได้ยังไง
ขี้โกงจริง ๆ ด้วย
ไม่ยุติธรรมเลยจริง ๆอ่ะเทียบกันแล้วอ่ะ ฮีโร่คนอื่นๆ สมเป็นฮีโร่กว่าตั้งเยอะเลยนะ